ขอเปิดตัวแบบอลังอลังหน่อยนะครับ กับเมนูขาหมูพะโล้โกโก้ เปื่อยนุ่มลิ้นเข้มข้นแต่ว่ายังละมุนอยู่ขาหมูมันต้องแบบนี้ครับ ยืนทำอะไรกันนะ เอาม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 าลุยลุยลุย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sino Cooking Club season สี่ นะครับ นี่ก็ปล่อยให้สาวๆเขานำหน้าไปหมดแล้ว ผมมารั้งท้ายเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยขอเปิดตัวแบบอลังอลังหน่อยนะครับ เราจะมาแกะสูตรร้านดังกันนะครับ กับเมนูขาหมูพะโล้โกโก้โกโก้โกโก้ เล่นใหญ่เล่นใหญ่ <laughs> ใหญ่พอไหมใหญ่พอไหมเมนูขาหมูพะโล้นะครับ ก็เป็นเมนูที่ทุกๆคนคุ้นเคยกันแหละ แต่ละร้านนะครับเขาก็จะมีรสชาติของเขาเองนะครับ บางร้านหวานนำเค็มนำนะครับ แต่จะทำยังไงให้ขาหมูของเรานะครับ เปื่อยนุ่มลิ้นนะครับ รสชาติเข้มข้นแต่ว่ายังละมุนอยู่ จับตาดูให้ดีครับ วันนี้ทำไม่ยากครับ ง่ายๆ อร่อยแน่นอน เรามาเริ่มจากการต้มขาหมูกันก่อนนะครับ นี้ผมต้มน้ำไว้ก่อนนี่เดือดจัดๆแล้วครับ ต่อมานะครับง่ายสุดเลยใส่ลงไปครับ อันนี้ก็มีทั้งขาหมูแล้วก็คากินะครับ สูตรนี้ก็อย่างละครึ่งนะครับ เท่าๆกัน ใส่ลงไปได้เลย นี่เราหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะครับ เวลาเสิร์ฟแล้วมันจะได้ดูน่ากินนะครับ เดี๋ยวเราต้มไปนะมันก็จะหดลงอีก เราจะต้มประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวมันจะมีพวกฟองๆเนี่ยเราก็ตักทิ้งออกนะครับ พวกนี้มันก็จะเป็นพวกแบบคราบเลือดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็ตักออกเลย เราจะทำขั้นตอนนี้ก่อนที่เราจะปรุงนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวเครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปมันก็จะออกมาส่วนหนึ่งนะครับ ขั้นถัดไปนะครับเราก็จะใส่เครื่องเทศต่างๆนะครับ ก็จะมีอบเชยนะครับ อันนี้ชิ้นเล็กก็ใช้สองชิ้นนะครับ ใส่ลงไป อันนี้โป๊ยกั๊กครับ จริงถ้าเราอยากให้หอมๆเนี่ยเราสามารถเอาไปคั่วก่อนก็ได้ แล้วก็นี่ผมจะใส่ผงพะโล้ลงไปนะครับ นิดเดียวไม่ต้องเยอะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่นี่เลยรากผักชีนะครับ ก็บุบก่อนก็ได้ แต่อันเนี้ยมันเป็นเมนูที่เราใช้เวลาในการต้มนานนะครับ ประมาณ สามสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไร สามารถใส่ไปทั้งอย่างนี้ได้เลย แล้วก็กระเทียมไทยนะครับ แล้วก็พริกไทยครับทั่วๆไปก็จะเป็นพริกไทยขาวเนาะ แต่ว่าพริกไทยดำก็ได้ครับ ก็หอมไปอีกแบบนึง ใส่นิดนึงบดสดๆนะครับ มันก็จะหอมกว่า ต่อมาก็จะถึงขั้นตอนการปรุงนะครับ ง่ายสุดๆ นี่เลยครับ โชยุKikkomanนะครับ เราจะเห็นบ่อยๆกับพวกอาหารญี่ปุ่นนะ พวกซูชิ ซาชิมิต่างๆนะครับ เอาไปทำได้โอ้โหหลากหลายเมนูสารพัดเลยนะครับ ขวดเดียวมี ห้ารสครับ เปรี้ยว หวาน เค็ม ขม แล้วก็อูมามิตัวนี้ผมใส่ลงไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ สูตรนี้นะครับ มั่นใจได้เลยว่าขาหมูของเราจะรสชาติเข้มข้น กลมกล่อม ไม่เค็มไป ไม่หวานไปนะครับ แถมยังทำให้ตัวเนื้อหมูของเราเนี่ยมีกลิ่นหอม แล้วก็นุ่มมากๆด้วยครับ ใช้น้ำตาลนะครับ เล็กน้อยครับ เอาไปตัดรสเค็มนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาเพิ่มลูกเล่นให้กับขาหมูของเรานะครับ ด้วยตัวนี้เลยโกโก้ทิวลิปครับผม ตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มสีสันนะครับ เพิ่มความนัวให้กับเมนูนี้ เรียกว่าเป็นลูกเล่นเด็ดนะครับ ใส่ลงไปเนี่ยก็จะ ทำให้ดูน่ากินขึ้นเยอะนะครับ นี่สูตรนี้นะครับ เราใช้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะครับ คนให้ตัวโกโก้เราละลายดีนะครับ นี่ครับแค่ใส่ลงไปสีของน้ำขาหมูเราก็เริ่มสวยขึ้นนะครับเดี๋ยวเราต้มไปเรื่อยสวยกว่านี้อีกนะครับ
ผงโกโก้กับซีอิ๊วญี่ปุ่นเนี่ยนะทำขาหมูได้
ไม่ใช่แค่ทำได้อย่างเดียวนะครับอร่อยด้วยบางทีนะครับเราจะเจอขาหมูที่ประเภทแบบน้ำใสๆรสจางๆนะครับกินแล้วก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่สูตรนี้เนี่ยรับประกันครับเข้มข้นถึงใจแน่นอนนี่นะครับผมจะปรับไฟเบานะครับให้มันแค่เดือดปุดๆเล็กๆนะครับแล้วเราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับโดยผมจะเปิดฝานะครับเผยอเผยอไว้นะครับประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับ อ่านี่ก็เป็นขาหมูที่เราตุ๋นไว้แล้วนะครับประมาณสี่ชั่วโมงต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวผักกาดดองนะครับเอาไว้กินคู่กันลวกสักประมาณห้านาทีก็โอเคละให้มันร้อนๆนะครับ ต่อไปเราก็จัดลงจานครับ นี่ระหว่างตักนี่นะครับกลิ่นก็หอมนะครับสีสวยมากๆครับอ่านี่นะครับแล้วเราก็วักน้ำขึ้นมาหน่อยนึงนะครับใส่ไปนี่ราดข้าวนี่โอ้โหฟินอย่าบอกใคร นี่ก็ผักกาดดองที่เราลวกไว้นะครับผมก็ วางไปข้างๆนี่ เอาไว้กินตัดกันนะครับ ผักชีสักหน่อย อ่าแล้วก็ขาดไม่ได้ครับนี่เลยพริกกระเทียมนะครับแล้วก็พริกน้ำส้มเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูแล้วครับขาหมูมันต้องแบบนี้ครับผมนี่เราได้สูตรลับขาหมูพะโล้โกโก้ไปแล้วนะครับอย่าลืมไปลองทำตามดูถ้าไม่ทำเนี่ยรับรองว่าเดี๋ยวจะเสียใจไว้พบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Sino Cooking Club ทำได้อร่อยแน่นอนครับ ยืนทำอะไรกันนะ
รอรอชิมครับเชฟ
เอาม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 าลุยลุยลุย